Who I am วันนี้ เอาใจคนที่รักการดื่มกาแฟเป็นชีวิตจิตใจ กว่าจะค้นพบรสชาติของกาแฟที่ถูกปาก จะขาดไม่ได้เลย กับผู้ที่จะมาสร้างสรรค์รสชาติของกาแฟ ให้หอมหวาน กลมกล่อม น่ารับประทาน อย่างผู้ชงกาแฟที่เราเรียกกันว่าบาริสต้า ถ้าพร้อมแล้วเราจะพาไปทำความรู้จักกับ1ใน 13 บาริสต้าหล่อบอกต่อ ที่กำลังเป็นกระแสในโลกโซเชียลขณะนี้ กับบาริสต้าจากร้าน Warehouse Cafe กับคุณเอกสัมพันธ์จันสุข มาติดตามมุมมองและความคิดของเขาใน Who I Am
สวัสดีครับ ผมเอกนะครับ ชื่อว่าสัมพันธ์จันสุขนะครับ ตอนนี้เป็นบาริสต้าอยู่ที่ร้าน Warehouse Cafe ครับ จะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นพรหมลิขิตหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วจุดเริ่มต้นของร้านกาแฟที่เนี่ยนะครับ เรา มันมาเร็วเกินไป คือจริง ๆ เราตั้งใจว่าบ้านหลังนี้เราจะทำเป็น โฮมออฟฟิศ เราทำธุรกิจส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นครีมมาร์กหน้า แล้วทีนี้เราก็อยากจะมีร้านกาแฟ เพราะว่ามันมีพื้นที่บ้านเหลืออยู่โซนนึงนะครับ ก็เลยทำเป็นร้านกาแฟเล็กๆ เพื่อที่จะรองรับลูกค้านะครับ แล้วก็อยากให้แบบว่าแถวแถวหมู่บ้านเราเนี้ย ได้ทานกาแฟอร่อยๆกันด้วย ก็เลยเฮ้ย แทนที่จะไปเปิดข้างนอก กลับกลายมาเปิดในบ้านก่อนเป็น prototype เป็นตัวทดลองก่อน ว่าจะมี feedback ยังไงครับ ก็เลยได้มาเปิดที่บ้าน จริงๆ เป็นคนชอบทานกาแฟมากครับ มาก ๆ เลยคือแบบว่าตั้งแต่เด็กๆแล้วอะครับ ทานทุกวัน ทานทุกวันเลยนะครับ ทานทุกวันตอนเช้า ทานทุกวันก็บ่อยๆเลยอะก่อนนอนอะไรเงี้ย จนบางทีแบบคุณแม่แบบว่าเฮ้ยห้ามทานนะ ทานแล้วจะนอนไม่หลับอะไรเงี้ย แต่เหมือนว่าเอกขั้นกว่าแล้วอะคือทานยังไงมันก็นอนหลับอะ ก็ชอบมาเรื่อยๆ ชอบรสชาติมาเรื่อยๆ ไปตามชิมกาแฟเรื่อยๆ ไม่ว่าร้านไหนดัง จังหวัดไหนอย่างเช่นเชียงใหม่อะไรเงี้ยร้านไหนแบบว่าคนพูดถึงเยอะก็ไปทานมาเรื่อยๆครับ คือเหมือนว่ามันเป็นเพื่อนเพื่อนเราเลยนะหมายถึงกาแฟเนี่ยครับเหมือนว่าไปที่ไหนเนี่ยก็อยากจะถือ อยากจะไปชิม อยากจะทานมันอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกชอบมาตั้งแต่นั้น แล้วคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยอยากจะมีคาเฟ่เป็นของตัวเองเล็กๆ โอ้โหประถมอ่ะ ใช่ครับ ที่บ้านตอนเด็กๆเลยที่บ้านเป็นร้านขายของชำ นะครับคุณแม่ก็จะขายของคุณแม่จะตื่นเช้า เราไปโรงเรียนก็ประมาณ 6-7 โมงใช่ไหมครับแล้วทุกเช้าเนี่ยคุณแม่เขาก็จะต้มน้ำร้อนทานกาแฟของเขา เราก็ได้กลิ่นแล้วกลิ่นอะไรนะแบบมันก็หอมนะตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้จักใช่ไหมอ่ะ ก็บอกแม่อยากกินอะอะไรอะอะไรเงี้ยแม่บอกว่ากินไม่ได้ยังเด็กอยู่ เราก็บอกว่าแล้วมันอะไรแม่บอกว่ากาแฟ งั้นลูกกินโอวัลตินละกันกินแบบว่าโกโก้ละกันอะไรเงี้ยครับแต่เราก็แอบแอบกินพอกินก็ชอบจริงๆเอกทำมาเยอะนะทำมาเยอะมากเลยคือเอกเรียนจบนิเทศ เรียนจบนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุโทรทัศน์คือตอนนั้นเราก็อยากแบบว่าเฮ้ยมันเท่นะเรียนนิเทศนะอยู่แบบว่าเฮ้ยวงการบันเทิงนะทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแล้วคือหนึ่งเราเป็นคนชอบพูด เราเป็นคนชอบเจอผู้คนเราเป็นคนกล้าแสดงออก ก็เลยเลือกเรียนนิเทศมาครับแล้วคือตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ยเรียนนิเทศมาเนี่ยเราจบมาเราอยากจะทำงานเบื้องหลังเว้ยอยากจะเป็นผู้ประกาศเว้ยอยากจะแบบว่าทำงานในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับก็พอเรียนจบมาก็ได้ทำงานจริงๆตรงสายเลยก็ทำงานเกี่ยวกับ เบื้องหลังนี่แหละก็เป็นแบบ ช่างกล้องเป็น produce เป็น co-produce อะไรอย่างเงี้ยครับเคยฝัน ว่าอยากวันหนึ่งอ่ะอยากจะเปิดร้านกาแฟเป็นของตัวเองนะครับแต่ก็คือฝันไว้แต่ว่าเหมือนว่าเราลำดับความคิดอ่ะ ไว้อยู่ท้ายๆแล้วก็ทำอย่างอื่นไปเรื่อยๆก่อนแล้ว มันเป็นจังหวะเหมือนที่เกริ่นไปตอนแรกครับว่ามันไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญหรือว่ามันเป็นวาสนาหรือเป็นพรหมลิขิตที่มันได้เปิดร้านกาแฟเร็วเร็วกว่าที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยครับ มันก็เริ่มมาจากที่แบบว่าคือเอกมีน้องชายคนหนึ่ง ก็เขาก็ชอบร้านกาแฟชอบคาเฟ่เหมือนเอกนี่แหละอะไรเงี้ยครับ คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็มาจากเขาด้วยนะครับ คือ เขาก็ชอบเราก็ชอบ แล้ววันที่เราทำบ้านกันเนี่ยหลังจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อตอนปี 43 ตอนนู้นนะครับก็ พอเราตกแต่งบ้าน ทำบ้านใหม่แล้วมันเฮ้ยมันก็น่าอยู่ขึ้นสวยงามขึ้น น้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่เอก พรุ่งนี้ไปเลยดีกว่าไปไหนเปิดร้านกาแฟ นาทีเดียวครับ วันที่เปิดร้านกาแฟคือนาทีเดียว น้องบอกว่าเปิดร้านกาแฟไหม เปิดดิ รุ่งขึ้นก็ไปซื้อเลย ก็ยกชุดเลย แล้วก็จ้างคนมาบิวทำร้านกาแฟ แล้วเราทั้งคู่ก็เรียนทำกาแฟ ก็ช่วงแรกๆก็จะมีบาริสต้าหลายคนนะครับ ก็มีทั้งเอกด้วยน้องชายด้วย ก็จะมีพวก ลูกค้าหลากหลาย สาวเล็กสาวใหญ่ ผู้ชายผู้หญิงอะไรก็เยอะแยะอะไรเงี้ยครับ3 เดือนครับ ถือว่าเปิดมาได้เร็วไม่นานเลย แป๊บเดียว เราทำให้เหมือนแบบว่าอยู่บ้านอยู่การ์เด้นนะครับ ให้แบบว่ามีบรรยากาศของต้นไม้เยอะๆ มีน้ำพุแบบว่าให้มันดูร่มเย็นหน่อยแค่นั้นเองครับ โอเคตามมาเลยครับ
A pretty flower in a vase, a slipper by the fireplace, a cello lying in its case.
ครับผมตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในส่วนของเป็นบาร์แล้วนะครับ ก็จะ ออกแบบอยู่ภายในบ้านนะครับ เพราะอย่างที่แจ้งไปแล้วว่าเราทำออฟฟิศด้วยอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีทำเป็นบาร์ร้านกาแฟไว้รองรับสำหรับลูกค้าที่จะมาคุยงานครับ หลักๆเลยนะครับก็จะเป็น เมนูกาแฟครับ
A cloud of steam, she pours a daydream in a cup, a spoon.
อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากเปิดร้านกาแฟ มันต้องมีหลักๆเลย2เครื่อง นะครับ ก็คือเครื่องบดเมล็ดกาแฟนะครับ แล้วก็เครื่อง machine เขาจะเรียกว่าเครื่องเอสเปรสโซ่ ไว้สำหรับเอาผงกาแฟเนี่ยที่เราบดจากเครื่องบดเนี่ยครับ มาผ่านน้ำร้อนกลั่นออกมาเป็นน้ำกาแฟสด หลักๆเลยครับต้องมี2เครื่อง เท่านั้นเองก็คุณก็เปิดร้านกาแฟได้แล้วจะทำเป็นเมนู signature ของร้านนะครับ เป็นชาเขียววิปครีม ที่นี่มี signature อยู่3อย่าง วัดจาก การขายหรือการชงในแต่ละวันนะครับ ก็จะมีหลักๆเลยก็จะเป็นกาแฟอยู่แล้ว ที่นี่ latte คนสั่งเยอะมาก latte เย็นนะครับ แล้วก็ เป็นชาเขียว เย็นที่นี่ก็เป็น signature ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น signature ของเรามี 3 อย่าง ก็จะเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต ซึ่งตัวสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเนี่ย เป็นสูตรที่ ไม่มีในการเรียนการสอน น้องชายเอกเป็นคนคิดสูตรขึ้นมา ชิมกันแล้วก็เฮ้ยได้ใช้ได้ขายอะไรแบบนี้ใช่ครับ ลูกค้าชอบ เพราะเราไม่ได้ใช้น้ำสตรอเบอรี่หรือว่าใช้ กลิ่นสังเคราะห์หรืออะไรเลยเราใช้ ผลสตรอเบอรี่แท้ๆ ตอนนี้เราเปิดร้านมาได้3 เดือน คนรู้จักร้านเราเริ่มเยอะขึ้น ตั้งแต่ออกรายการหลาย ๆ รายการนะครับ ซึ่ง ความคิดต่อจากนี้ก็คือว่าเราอยู่ตรงนี้เรารองรับลูกค้าไม่ค่อยเหมาะเท่าที่ควรละ เนื่องจากหนึ่งด้วย location แล้วก็ด้วยคุณลักษณะต่างๆ ก็เลยมีความคิดว่า ในอนาคตอันใกล้นี้เราจะไปเปิดสาขา ที่ใหญ่ขึ้น ไม่ใช่สาขาสิ คือไปเปิดร้านข้างนอก เป็น head หลัก ที่ใหม่ แล้วเราก็จะมีมากกว่าที่เป็นกาแฟ นะครับ ก็จะมีพวกอาหารด้วยทั้งไทยและอิตาเลียนครับ กาแฟ ที่คนไทยหรือว่าคนในประเทศไทยเนี่ยนิยม หลักๆก็มีไม่กี่อย่างครับ ก็จะมี คาปูชิโน่ ลาเต้ mocca แล้วก็เอสเปรสโซ่ เดี๋ยวขอแบ่งเป็นลาเต้กับ คาปูชิโน่ก่อน สองอย่างนี้มันก็จะเป็นกาแฟที่รสชาติขมอม หอมหวาน นะครับ ก็จะมีกลิ่นของนม รสชาติของความหอมของนม ลาเต้ก็จะเป็นชื่อก็บอกอยู่แล้วว่านม ก็จะเป็นกาแฟครึ่งครึ่งกับนม ส่วนคาปูชิโน่ก็จะเป็นรสทอนมาหน่อย นมจะน้อยกว่าลาเต้ ส่วน mocca นี่คือ กาแฟผสมกับผงโกโก้ เขาเรียกว่า mocca แล้วก็เอสเปรสโซ่เนี่ยครับ ก็จะเป็นกาแฟ เยอะหน่อย นมนิดเดียว จะได้กลิ่นหอมของกาแฟแล้วก็รสชาติความหวานหอมของนม ด้วยครับ ทุกครั้งที่ไปเชียงใหม่ เอกก็จะต้องขับรถไปร้านนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงสายๆคนก็จะเยอะตลอด จำชื่อร้านไม่ได้แต่มีเลข8อยู่นะครับ คือจุดเด่นคือของเขาเลยคือเหมือนว่า คือเขาดังนะบาริสต้าเขานี่คือออกรายการเยอะเยอะมาก คือหล่อหล่อเลยอะหน้าตาดีทุกคน แต่เอกไม่ได้ไปดูบาริสต้านะอย่าคิดว่าเอกเบี่ยงเบน กาแฟเขาเนี่ยคือมันจะเป็น กาแฟที่แปลกไม่เหมือนกาแฟที่เราเคยทานกัน คือเขาจะมีชื่อแบบว่าเรียกแปลกๆ เช่นแบบว่าสมมุติว่าเราสั่งคาปูชิโน่ เขาก็จะมีเหมือนว่ามี choice ให้เลือกเป็นแบบว่า A B C หรือ D อะไรเงี้ย เอกจำเมนูไม่ได้ประมาณว่า เพิ่มคาราเมล and นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
คือแบบเลือกเอง
ใช่ใช่ใช่
ปรุงเองอย่างเงี้ยเหรอ
คือเขาจะมาใส่ให้เราแล้วให้เราคนคนเอง เช่นคาปูชิโน่เย็นก็จะมี3 option อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใส่
ใช่ใช่ใช่คือเฮ้ยอร่อยอร่อย สมมติว่าเราดื่มไปปุ๊บเฮ้ยหอม แต่เราไม่รู้หรอกว่ากลิ่นที่มันหอมเนี่ยมันเป็นกลิ่นอะไร กาแฟหรือส่วนผสมหรืออะไร เรา ไม่ได้ทราบลงลึกขนาดนั้น แน่นอน เพราะไม่งั้นสตาร์บัคหรือร้านดัง ๆ คนดื่มคำแรกเขาก็คงจะรู้สูตรกันหมด ซึ่งมันจะมีบางตัวที่เขาไม่บอกเราว่าเขาผสมอะไรลงไป
There you go.
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ เราจะใส่โยเกิร์ตเข้าไปก่อน คือจริงๆแล้ว main หลักของบาริสต้าก็คือร้านที่ขายกาแฟใช่ไหมครับ แต่ว่าร้านที่ขายกาแฟเขาก็ไม่จำเป็นต้องขายแต่กาแฟ ก็มันก็ต้องมีพวกสมูทตี้ มีเมนูอะไรที่เสิร์ฟขึ้นมาด้วย ซึ่งบาริสต้านั้นๆในร้านนั้นๆก็ควรจะทำเป็นทุกอย่าง คือเราใช้สตรอเบอรี่ที่เป็นลูกเลย นะครับ ใส่เข้าไป เข้มข้นมาก อันนี้เรียกว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ต Warehouse ครับ บางท่านที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยอยากทานแต่ว่าไม่อยาก จะออกจากบ้านเพราะว่ามันด้วยอากาศ ด้วยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ทางร้านเรามีบริการ Delivery ส่งด้วยครับ กาแฟมาส่งแล้วครับ ได้แล้วครับ50 บาทครับ คือในส่วนตัวเอกอะเอก คือคิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วคือเราเป็นคนชอบฟังเพลง เวลาใครถามแบบนี้ครับมีคนถามเอกเยอะตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วว่าอยากทำอะไรอยากมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองเอกบอกเขาบอกทุกๆคนมาเสมอครับว่าเอกอยากมีร้านอาหารเล็กๆแล้วแบบว่าให้เรา หรือน้องชายเราไป ร้องเพลงเล่นดนตรีที่ร้านแล้วก็คือเอกเป็นคนที่ชอบฟังเพลงยุค 70 แบบ 60 70 80 แรงบันดาลใจของเอก ตั้งแต่เกิดมาเลยอ่ะ มีอยู่ไม่กี่คนครับก็คือ แรงบันดาลใจหลักๆเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่า คือเราตั้งแต่เกิดมาเราอยู่ในแบบว่าเด็กบ้านนอก เป็นคนต่างจังหวัดแล้วก็เกิดมาในครอบครัวที่แบบว่าก็ลำบากพอสมควร แล้วคือคุณพ่อคุณแม่คือเขาเรียนน้อยครับแต่เขา ก็เหมือนว่าเขาก็ทำทุกอย่างนะขายของสารพัดแล้วก็ส่งลูก3คนเรียนจบปริญญา แล้วก็คือเหมือนว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่เรียนมาน้อยไม่ได้แปลว่าเขาไม่เก่งหรือว่าเขามีความรู้น้อยหรือว่าเขาไม่ได้ฉลาดอะไร คือเอกเลยคิดว่าเอ้ย ความขยันเท่านั้นนะความมุ่งมั่นความพยายามมากกว่ามันเป็นตัววัดมากกว่าที่จะทำให้ใครสักคนประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ แรงบันดาลใจอีกคนต่อไปก็นอกจากพ่อแม่ก็จะเป็นน้องชายแล้วก็น้องสาว คือเอ้ยคนอาจจะงงว่าทำไมเรามีน้องๆเป็นแรงบันดาลใจเราทำไมไม่มีศิลปินทำไมเราไม่มีพวก ครูบาอาจารย์หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นแรงบันดาลใจคือทุกคนที่อยู่รอบข้างเอกเป็นแรงบันดาลใจหมดแต่ว่า คนที่อยู่ใกล้ตัวคือเราจะรู้และเราจะสัมผัสได้มากกว่า คืออย่างที่บอกเลยคือเอกเป็นลูกคนโต เอกมีน้องชาย1คนน้องสาว1คนแล้วคือตั้งแต่โตมาเราก็อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ แล้วคือน้องชายน้องสาวเป็นคนที่หัวดี เป็นคนที่แบบว่าเรียนเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ย เรียนกลางๆอ่ะ เป็นเด็กช่างด้วยตอนเด็กๆอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า พอเราเริ่มโตมาอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มแบบว่า อย่างน้องชายเอกก็เป็นศิลปินอย่างน้องสาวเอกเป็นเภสัชกรอะไรเงี้ยแล้วเราก็มองเราก็เห็นความสำเร็จของเขาตลอดนะเราก็มองว่าเฮ้ยเก่งว่ะ น้องๆเราเก่งพ่อแม่เราเก่ง แล้วเราหัวไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเราจะทำยังไงดีหรือว่า เราจะเอาแรงบันดาลใจมาจากไหนเราก็เลยคิดว่าเฮ้ย ครอบครัวเรา นั่นแหละ ที่สุดละของแรงบันดาลใจไปสมัครงาน น้อยที่มากที่จะรับหมายถึงส่วนตัวเองนะครับ แต่ว่าเราอาศัยแบบว่าเฮ้ยเรากล้า เราคือเราคิดเสมอว่าเรามีของ เรามีความพยายามเรามีความมานะคืออยากจะบอกน้องๆเลยว่าไม่ต้องคิดเลยว่าเฮ้ยต้องเรียนเก่งๆหรือว่าต้องเป็นคนที่เก่งมากๆหรือต้อง คือทุกคนขอแค่มีความพยายามอะครับคือทุกคนอะมีความเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้วหามันให้เจออย่าท้อแค่นั้นเองครับ
และนี่คือเรื่องราวกว่าจะมาเป็นบาริสต้าของผู้ชายคนนี้กับธุรกิจร้านกาแฟเล็กๆในหมู่บ้านที่มีชื่อว่า Warehouse Cafe ที่ได้รับผลตอบรับอย่างไม่น่าเชื่อและจากโอกาสที่เขาได้รับจากลูกค้าก็ยิ่งทำให้เขามีกำลังใจในการเดินทางตามความฝันต่อไปบนเส้นทางที่โรยด้วยเมล็ดกาแฟกับบทบาทของบาริสต้านั่นเองหวังว่าเรื่องราวของชายคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจและต่อยอดความฝันให้กับใครอีกหลายคนแล้วสัปดาห์หน้า Who I Am คนต่อไปจะเป็นใครติดตามได้ทุกวันอังคารตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง True Visions 54 และ 70 กับ Block A ดูสนุกทุกความรู้